5 ราศีดวงเฮงรับเงินเข้ารัวๆ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีที่มีเกณฑ์สดใสรับความเฮงเตรียมรับเงินเข้ารัวๆ ได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษการเงินเริ่มมีความสุขใจได้พลังใจมาเติม รายได้พิเศษใหม่ๆก็เริ่มเข้ามาทำให้ผ่อนคลายปลอดโปร่งขึ้นและได้ใช้จ่ายกับเรื่องความสุขส่วนตัวต่างๆรวมถึงการซื้อของใช้เสื้อผ้าแฟชั่นเตรียมการท่องเที่ยวเดินทาง ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคมชาวราศีธนูการเงินจะมีรายได้เข้ามามากแต่ก็จะไหลออกมากเช่นกันอาจต้องหมุนเงินวันต่อวันเดือนต่อเดือนแม้ว่าจะมีความหวังกับเงินก้อนใหม่แต่ก็มีภาระไล่หลังอยู่มากและควรระวังการเสียเงินกับปัญหาสุขภาพด้วยหากมีโรคภัยเรื้อรังติดตัวไม่ควรประมาท ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ชาวราศีมังกรการเงินจะมีเข้ามาเป็นประจำก็ถือว่าสม่ำเสมอดีอยู่ค่าใช้จ่ายยังไม่หนักเกินไปในตอนนี้พอหมุนประคองตัวเองไปได้แต่ไม่ควรประมาทเรื่องการเงินในอนาคตหากมีภาระหนี้สินหรือได้รับการอุปถัมภ์อย่าลืมพิจารณาข้อเท็จจริงหากจะต้องแบกรับโดยลำพังต่อไป ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคมชาวราศีกุมการเงินจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆถ้าทำธุรกิจการค้าแผนการตลาดจะไปได้ดีมีโอกาสได้ทรัพย์รับโชคแต่มักถูกเบียดเบียนจากคนใกล้ตัวหรือมิจฉาชีพที่เข้ามาหลอกลวงได้รักใครชอบใครก็ควรมีสติและวิจารณญาณไว้ด้วยแต่กรณีช่วยเหลือใครด้วยความเต็มใจตั้งใจทำบุญทำทานก็คืออีกเรื่องหนึ่ง ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนชาวราศีมีนการเงินจะมีรายได้การเงินดีมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์รับความเฮงบ้างมีจังหวะทองผลงานที่ทำต่างๆนำชื่อเสียงรางวัลมาให้หรือได้ทั้งเงินทั้งทองการลงทุนจะมีข่าวดีแม้คนอื่นมักจะเจอเรื่องพลิกผันแต่คุณจะมีระยะโชคไม่คาดฝันแคล้วคลาดการเสียเงินอย่างคนอื่นๆการตักบาตรเสริมดวงชะตารุ่งเรืองการทำบุญตักบาตรนี้เป็นอะไรที่เบสิกมากๆบอกเลยว่าถ้ามีโอกาสได้ตักบาตรสักครั้งด้วยความตั้งใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอย่างแน่นอน โดยตอนที่ตักบาตรจะมีเคล็ดลับคือการตักบาตรให้ได้ตรงกับวันเกิด เช่น คนเกิดวันอาทิตย์ให้ตักบาตรวันอาทิตย์ คนเกิดวันจันทร์ให้ตักบาตรวันจันทร์เป็นต้น และถ้าให้ดีมากควรตักบาตรเป็นจำนวนคี่ เช่น 1 3 5 7 9 แบบนี้จะเป็นอะไรที่ดีมาก แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่ตอนอธิษฐาน หากมีความตั้งใจที่แท้จริง มีสมาธิที่มั่นคง จิตใจแน่วแน่ บอกเลยว่าการทำบุญตักบาตรนี้จะส่งผลอานิสงส์ให้คุณอย่างเต็มที่ ไม่มีลิมิตแน่นอน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ